สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปสองประโยคแล้ว วันนี้เรายังมีมานำเสนออีกหนึ่งประโยคค่ะ ปั้วเหรินต้าเฉวยเตอเจียวเฉวยเช่อเป้ยอีหลิว แปลว่า มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ทางการศึกษา ปั้วเหรินต้าเฉวยเตอเจียวเฉวยเช่อเป้ยอีหลิว แปลว่า มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ทางการศึกษา ปั้วเหรินต้าเฉวยเตอเจียวเฉวยเช่อเป้ยอีหลิว แปลว่า มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ทางการศึกษา ปั้วเหรินต้าเฉวยเตอเจียวเฉวยเช่อเป้ยอีหลิว แปลว่า มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ทางการศึกษา หลังจากที่เราได้เรียนรู้ประโยคภาษาจีนเพื่อใช้ต้อนรับน้องใหม่ ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย เพื่อนๆอย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ ใจเจียน